สวัสดีครับผม คนอาจจะงงถ่ายคลิปงี้อีกแล้ว คืออยากจะบอกว่าช่วงนี้ไม่ค่อยมีคลิปลงอย่างที่บอกนะครับ อยากลงซ้ำๆมากเลย เพราะว่าช่วงนี้เรียนหนังสือนะครับ ก็ไม่มีเวลาทำคลิปถ่าย หรือว่าตัดต่อ เพราะผมก็ต้องติวหนังสือ ก็ต้องมีสอบ ผมมีสอบอยู่นะครับ ก็ทำให้ผมอาจจะไม่ได้ลงคลิปอะไรไปบ้างนะครับ ก็แต่แน่นอนครับว่าในประมาณอาทิตย์หน้าเนี่ย ผมคิดว่าผมคิดว่าผมจะถ่ายคลิปนะ เป็นถ่ายคลิปเป็นช่วงใหม่ๆ มีช่วงหนึ่งเนี่ยเป็นช่วงใหม่ ก็ลองติดตามดูกด subscribe ด้วยกดไลค์รอนะครับ โอเค บ๊ายบาย มีแค่นี้แหละครับ อธิบายเฉยว่าทำไมถึงไม่ลงคลิปนะ เพราะว่ามีแบบติดสอบแล้วก็ไม่มีเวลาจริงๆ ก็ขอบคุณที่เข้าใจนะครับ ขอโทษทีท่านผู้ชม ก็กดติดตามรอ บ๊ายบาย